สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกันพี่น้อง ทอดหมูมื้อนี้ เอาไก่นี้นะโชค มันก็ยำมันดีแล้วต้มแม่มันกันกินเฉพาะอ่ะ ต้น ทอดหมู กินกับผักกระถิน แก้ว กินได้แล้วบาทนี้เด้อมา บ่บอกหลายยาห่าง จวด อืมปั้งเข้าไป นี่เรื่องหัวหมาก็แตก อืม สโลแกนเก่า ที่ทุกข์ที่ยาก จัดให้แล้วพี่น้องคำยังไง โดยเฉพาะ เอฟ ซี เอฟ ซี ขึ้นเก็บบ่ลง ตัวเลยกับแก้วเนี่ย อืม มีกระเทียมต้นก็ดี ยาดีได้กระเทียมต้นน่ะ งึกงักงัก
กูจักบอกนะ กูจักบอกนะ
มันใครอยากจะตัดงานงัวพี่น้อง อ่า อืม อืม เออเปลือกของหวานด้วยของหวานไปซบท้าย อืมตั้งเขา
คำยังไง
นี่จะหัวหมากับห้อง เป็นไงเป็นไงปั้นเขา อืม
เอาไปกินนี่มั้ง
ปาก
มึงจะสิบริบอก
กินน้ำพออยู่บ่
กิน
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องกลางฟ้าที่ชื่อทุกคน
มาดูกระยากน้ำพี่น้อง
ไปกินกับพี่น้อง
อืม เนาะ
ข้าวเงียบอ้าวแซ่บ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 
อืม เพื่อเขากล้อง
ก็ต้องขี่ต้นไม้ครับพี่น้อง
บอกดี
ได้ พูดจังใจเซ็กซี่เนาะ อืมมากินกัน
ไก่ เค เอฟ ซี ยังไงหมู มาคักมาคักโอ้ออกกันเนี่ย อืมปั่นได้เหรอ วัว จะตำหัวลูก
คือจังใครอย่างเงี้ยครับ เออผมเป็นผู้หญิงครับเออครับเอื่อย แค่ซื้อ
เพิ่มพลังก่อนก่อนจะไปตัดหญ้างัว
อืมอืม
อืม กำแก้วบอกพริก ใส่ขี้น้อยหนึ่ง ขี้เบี้ยแล้วมันกี่คน
เดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวดูแล้วอ่ะมันคือเพื่อ
ก็บอกไปอีกแล้วพ่อใหญ่นี่ก็ได้
ข้างเขาคน อืม มันจริงเอาบอกเลยนะไก่
มาครับพี่น้องน้ำ
โอ้
เดี๋ยว
กินเกือบไปลง ที่น้ำไม่ได้แฟน
ดูจ้ะ
อืมอ่าแก้วไม่ใส่พอไหม
เอาแก้วนู้น
นี่นี่นี่
เอาแก้วนู้นแหละ
โอ้ย
อืมเอาตัวนั้น
เอาแก้วนู้น
ถือมาเลยถือมาเลย
เดี๋ยว โอ้ลูกจะไปแล้วครับผีตะหมาบุ
กินได้อยู่อ่ะ ถ้าจะมีแผล
เฮ้ยเอากินดิ
เอาเลยมา
เอาจะชุนแห้งไม่ใช่ จะชุนโต๊ะ
ผีตะหมาไปเลยครับ
เอาเขา
มามากิน
ไปมาไหมโต๊ะเอาไหม
มามาพี่ มาเซลฟรีแล้วพี่น้อง มาไม่ได้หลัง
แซ่บที่ล่ะช่วยงานไม่พอนะ แค่นอ้อน
พ่อก็บอกขั้นดูจะขั้นดีเนาะ
บอกดีๆ
เดี๋ยว
โอ้เคยหัวแฮะ โอเค หัวหมกหัว
มาอัดคลิปนั่นจะไหนโอ้
เอา อิ่มละพี่น้อง
ไอ้ไอ้สว่าอัดคลิปนั่นที่ไหน
เก๋าคือเก่าเจ้าเนาะ เขาบอกเขาก็ลองเสียพี่น้อง ว่า โอ้ยแมงกูตก <laughs> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ยาหนูอ่ะ พ่อก็เริ่มยิ้มแล้ว คำไม่สายแล้วพี่น้อง เข้าเป็นไงนะ อืม อ๋อไงไม่ไงอาปากจะบ่เบ็บ
จะว่าจะกินทำไม
เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง
แล้วมันเขาไม่ได้
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมกิ้งกิ้งกิ้งโอ้ยเขาเหี่ยวจากปากแมง แล้ว อย่าลืมสับตะไคร้เด้อสับตะไคร้
กูดิงกูกิง
สับมาใส่ตุ่มไก่เด้อพี่น้อง คำสุดท้ายโอโอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
เพื่อแฟนครับ อืม เอาเลยมาบ้านจบให้ จบให้ของหวานนะพี่น้อง
เอาโทษเหนียวมา
เอาไป
เอาไปอ่ะ
เอาไปกินผมไป ค่อยกินนะ
เอาเตะ
จบให้ของหวานนะพี่น้อง ทอดรอดจ้อง กินของเมื่อก่อน
เออ
จัดให้เลย เอฟ ซี ทุกคนครับยิ่งใหญ่นั่นโอ้โอ้ ตาจนสวดออกคืนก็จะบ่ลง ตบตูดด้วยของหวาน เป๊ะเป๊ะตบตูด อือแซ่บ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 
อร่อย
อืม
เออเออ
จักแซ่บบ่แซ่บ
เผ็ดดี
อืม ฟังเสียงเด้อ อ่า อืม
กินปวดกินเพื่อเหะ
อืม
หมูกรอบพอดาพอ บดเอียงเกียง
สุดยอด กินทุกขี้ยาก กินซ้ำมีละ โอ้ย กินทุกขี้ยากก็เบิ่งเอาแล้วหุ่นพี่น้องหุ่น พี่มันคุ้ย
พ่อ โซ่กามเขาว่าไง
บ่
อีถอย มาเอาไปเก็บ
บอก พ่อโซ่กามเขาว่าไง
เอ้ย
โซ่กามเขาว่าไงนั่น
สุดยอด
เขาอยากเบิ่งกล้ามัน
เยี่ยม ใกล้ละมื้อหน้าได้ อกไก่เป็นตัว
บ๊ายบาย
เจ๊งเป้ง เอฟ ซี ทุกคน ขอบอก อย่าเจ็บอย่าป่วย อย่าจน งวดนี้ ใส่ขับไปเลยตัวเดียว สิบเจ็ด สิบเก้า จวด เข้าใจเนาะสิบเจ็ดสิบเก้า กลับลำเด้อพี่น้องของแท้ อ้าขอท่าไปเจ้าเฮ้ยละบ๊ายบาย